กับ ความซึมเศร้านะคนเรามันเป็นนานๆไม่สบายเนี่ยมันซึมเศร้านะคะมันซึมเศร้ามันเป็นหงุดหงิดอะไรเงี้ย และทีเนี้ย หลังจากที่ดิฉันแนะนำเขาไปเขาไป ว่าให้ปฏิบัติแบบนี้แบบนี้น้องก็บอกว่าน้องก็สวดมนต์ปฏิบัติไป ตอนเช้าตอนเช้าก็ตอนนั้นก่อนนอนก็ปฏิบัติสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆและ น้าเมื่อน้าเขารู้ว่าน้าเขารู้ว่าน้องเขาสวดพระคาถาเนาะน้าก็เลยเอาหนังสือหนังสือเล่มใหญ่อะค่ะมาให้ของวัดนะคะมาให้ สวดน้องก็เคยบริจาคเงินไปกับวัดถ้ำเมืองนะแล้วก็ท่านก็ส่งพระผงมาให้อะไรเงี้ยน้องส่งมาให้เราดูนะคะ ก็แล้วน้องก็ถ่ายรูปตัวเองมาให้ดูแล้วก็ รถเข็นที่เขานั่งอะไรเงี้ยถ่ายตอนที่เขานั่งบนรถเข็นนะคะแล้วก็ถ่าย รูปที่เขาทำกายภาพมาให้คือรอกที่เขาใช้ชักออกกำลังกายอะ และทีเนี้ย ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเขาต้องดาวเขาต้องดิ่งมากๆความรู้สึกเขาบอกว่า เขาอะเคยคิดสั้น ที่จะลาโลกไปวันหนึ่งหลายครั้งหลายๆหลายครั้งมากเลยพี่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นนะคะถ้า ถ้าทำแบบนั้น คนที่ทุกข์ที่สุดคนที่เสียใจที่สุดคือพ่อแม่ของเราที่เขาเฝ้าดูแลเราทุกวันทุกวันเนี่ยเขาจะเสียใจที่สุด คือไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นลูกตัวเองไปก่อนตัวนะคะ ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าหนูก็คิดแบบนั้นแหละหนูก็เลยแบบ พยายาม พยายามให้อยู่ด้วยความด้วยใจที่แบบมีความสุขอะค่ะ แต่เหมือนที่ดิฉันบอกใจมันรักษายากในการที่จะ ดึงจากจุดที่เรารู้สึกตกต่ำรู้สึกเศร้ารู้สึกอะไรเนี่ยให้ขึ้นมาเนี่ยมันยากถ้าเราไม่มีหลักของใจไม่มีหลักที่ยึดถือยึดมั่นไม่มีกำลังใจในการที่ จะใช้ชีวิตต่อไป เมื่อเขามาเจอเราเราก็เลยบอกเขาไปแบบนี้แบบนี้แบบว่าถ้าเราเชื่อพี่ขอให้เราปฏิบัติแบบนี้นะคะ เมื่อวันก่อนน้องเขียนมาบอกว่าเราก็จะคุยกันเป็นระยะนะคะสั้นบ้างยาวบ้างเมื่อวันก่อนน้องเขียนมาบอกว่าพี่นาฏหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง เขาบอกว่าเขาจะเล่าอะไรให้ฟัง เออเขาบอกหลังจากที่สวดไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจิตใจโล่งขึ้น โล่งขึ้นแล้ว เขาบอกว่าในความรู้สึกนะไม่ได้มโนไปนะคะพี่เขาบอก หนูไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่หนูจะเล่าในภาวะปัจจุบันที่เป็นอยู่หลังจากปฏิบัติไปแล้วเขาบอกว่าจิตใจเบาขึ้น กายก็รู้สึกเหมือนเบาขึ้นด้วย แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้หงุดหงิดขี้ใจร้อนแบบ คือเอาง่ายๆคงจะเป็นด้วยความที่ภาวะที่เขาอยู่กับความทุกข์นานๆ เขาจะ อืมเขาจะเรียกว่าอะไรคะเราดึงเหมือนน้องแบบ กายมันทุกข์อยู่แล้วนะเราเห็นความทุกข์จากตัวเราความทุกข์จากสิ่งที่ที่เราไปไหนมาไหนไม่ได้ที่เราทำงานไม่ได้ความทุกข์มันก็ อยู่ในใจเรามันก็ ฝังอยู่ในใจเราทุกวันทุกวันทุกวันเราอยากไปนั่นไม่ได้เราอยากไปนี่ไม่ได้เราอยากทำนู่นไม่ได้ทำนี้ไม่ได้เพราะว่า เขาไม่สามารถเดินได้แต่ว่าแขนยังปกตินะคะแขนสองข้างยังปกติแต่ว่าแค่ช่วงล่างไม่มีแรงแต่ว่าขาไม่ลีบน่าแปลกใจเหมือนว่าขาไม่ลีบขาปกติคือดูเหมือนน้องคนปกติเลยค่ะรูปที่เขาส่งมาให้เรานะคะ เออเหมือนปกติเลยแล้วทีเนี้ย ก็เลยนั่นแหละหลังจากที่เขาบอกว่า กายเราเนี่ยพี่จากที่หนักๆอึ้งๆเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเขารู้สึกได้เลยว่ากายมันเบาขึ้น จากใจที่มันแบบเหมือนไฟสุมเนี่ยเขาบอกว่า เหมือนไฟสุมมันร้อนมัน เหมือนไฟสุมในอกน่ะคนมันป่วยอะค่ะคนมันป่วยแล้วมัน มัน ดิ่งนะเอาง่ายๆใจมันดิ่งใจมันดิ่งใจมันไม่มีความสุขใจมันไม่มีความสุขมันไม่มีความเบามันหนักใจหนักกายหนักแล้วทีเนี้ย หลังจากปฏิบัติไปแล้วเขาบอกว่ากายเบาใจเบาหนูรู้สึกได้เลยแต่หนูไม่รู้นะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ในภาวะตอนเนี้ยคือเป็นแบบเนี้ย แล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาจะหลังจากที่ได้หนังสือมาแล้วเขาก็สวดหนึ่งร้อยแปดจบทุกทุกทุกเอ่อทุกๆวันนะคะ เขาบอกว่าขนาดน้องเขาเนี่ยยังรู้สึกได้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปแต่ก่อนเนี่ยทะเลาะกับน้องบ่อยมากเลย คือเอ่อ น้องคนเนี้ยดิฉันว่าอาจจะอายุราวๆดิฉันมั้งแต่เขาเรียกดิฉันพี่นะคะ อายุราวๆดิฉันนี่แหละไม่เด็กแล้วก็ไม่แก่ น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันด้วยซ้ำไปหรืออาจจะเป็นพี่ปีสักปีสองปีเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ย จากแต่ก่อนที่ตอนที่เขายังไม่สวดนะเขาบอกว่าจะทะเลาะกันบ่อยมากเลยคนมันปรี๊ดนะคะคนอารมณ์มันไม่ดีอะง่ายๆเรื่องนิดเรื่องหน่อยเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องน้อยทะเลาะกันตลอดเถียงกันตลอดแบบ แบบเนี้ยเขาบอกว่ามันก็เลย มันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ กายก็ทุกข์นะใจก็ยังมาทุกข์จากเรื่องต่างๆด้วยเรื่องกายของตัวเองด้วยแล้วก็เรื่องข้างนอกเรื่องครอบครัวด้วยว่าหลังจากปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเถียงกันน้อยลงฟังกันมากขึ้น แบบ เหมือนสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยพลังบุญก็แผ่ไปให้ ให้คนรอบข้างด้วยให้ครอบครัวด้วย คนที่อยู่กับเขาเนี่ยคือรู้สึกได้เลยขนาดน้องยังรู้สึกได้เลยว่ามันเปลี่ยนไป <laughs> มันเปลี่ยนไปภาวะอารมณ์มันเปลี่ยนไป ฟังซึ่งกันและกันมากขึ้นเนี่ยแบบดิฉันแปลกใจมากเลยเพราะว่าเขาสวดมาไม่นานแต่ว่า เหมือนเขาเอาคำที่ดิฉันบอกเขาอะค่ะว่า ลองแบบนี้ไหมคะลองแบบนี้นะคะลองปฏิบัติแบบนี้นะคะเหมือนเขาเอาไปใช้เพราะว่าดิฉันถามเขาว่าคุณเชื่อดิฉันไหมถ้าคุณเชื่อคุณลองเอา ถ้าเราเชื่อพี่เราลองเอาคำของพี่ไปปฏิบัติดูนะคะไปพิจารณาดูไปตามดูเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยที่พี่บอกเนี่ยเราต้องตามดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตามดูใจตัวเองตามดูแล้วก็ไม่อยากให้เขาทิ้งวันเวลาในแต่ละวันที่เขาตื่นขึ้นมาตื่นนอนขึ้นมาแล้วทำโน่นทำนี่ อยากให้เขาทำกายภาพร่วมด้วย ทำทั้ง รักษาทั้งทางกายและก็ทางใจไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ปฏิบัติไปแล้วเขาเขาเขียนมาแบบเนี้ยเราดีใจมากเลยคือการรักษาทางใจมันยากเมื่อทางใจมันล้มเหลวทางกายมันจะล้มเหลวตามไปด้วยฉะนั้นเมื่อเขาเราก็เลยแนะนำให้เขาเน้นทางใจก่อนแล้วก็ทางกายร่วมด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกดีขึ้น เบาขึ้นเบาทั้งกายแล้วก็เบาทั้งใจรู้สึกรู้สึกแบบดีมากเลยกับน้องคนเนี้ย เขาบอกว่าไม่หงุดหงิดเหมือนแต่ก่อนนะพี่ไม่หงุดหงิดคือตามคือเหมือนเขารู้ตามเท่าทันอารมณ์ตัวเองนะคะว่าเฮ้ย ฉันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วเหมือนเขาแบบ พยายามเบนเบนความรู้สึกเบนกระแสนะคะ เบนกระแสจากสิ่งไม่ดีออกไปเอาสิ่งที่ดีเข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ย โอเค วันนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยววันหลังหาเรื่องอะไรใหม่ๆมาเล่าให้ฟังนะแต่ ดิฉันช่วงนี้มีคนมาปรึกษาในในเรื่อง หลายๆเรื่องเนาะก็ตอบเท่าที่ตอบได้นะคะบางที เราก็ตอบไม่ได้ ในเรื่องลึกๆเราก็ตอบไม่ได้ถ้าเป็นเรื่อง การปฏิบัติ การใช้ชีวิตประจำวันการ การ เรื่องครอบครัวเนี่ยเข้ามาถามเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าดิฉันก็จะแนะนำให้แบบดูใจตัวเอง <laughs> ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยเลิกไปเหอะอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ คนมันอยู่ครอบด้วยกันอ่ะเนาะมันมีสายสัมพันธ์กันการที่จะตัดการขาดเนี่ยมันต้องสุดๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วปรับตัวเข้าหากันดีกันดีอยู่ด้วยกันแบบ ความรู้สึกดีๆหันเอาแต่สิ่งดีๆเข้าหากันเติมกำลังใจให้กันทุกวันทุกวันมันก็อยู่รอดปลอดภัยเนาะนอกจากที่มันกรณีเคสแบบ สุดๆและเกิน <laughs> เกินไปแล้วก็เลยก็คงต้องแบบนั้นนะแล้วแต่นะคะดิฉันไม่สามารถไปตัดสินใจให้ท่านได้เนาะดิฉันก็แค่จะบอกว่า มองดูใจตัวเองมองดูใจของคนรอบข้างมองดูใจสามีมองดูใจของลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะคะอยู่ด้วยกันก็รักใคร่ปองดองกัน <laughs> โอเคค่ะวันนี้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านยาวหน่อยนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านที่เข้ามา ฟังเข้ามาดูเนาะก็ อะไรที่มีประโยชน์ก็นำไป ปฏิบัติได้นะคะอะไรที่ไม่มีประโยชน์เราก็ข้ามๆไปเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอเคปฏิบัติไปแล้วดีต่อใจตัวเองนะคะไม่ไม่ใช่ดีต่อคนอื่นเลยเราปฏิบัติแล้วก็ดีกับเราใจเราเย็นลงใจเรามองทุกอย่างอย่างมีเหตุมีผลมองโลกในความเป็นกลางทุกข์เข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสุขเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะไม่มีอะไรที่ อยู่กับเราตลอดกาลแบบ ให้มองตามความเป็นจริงเนาะพิจารณาตามความเป็นจริงสิ่งสำคัญเลยคือปฏิบัติไปแล้วเอาไปพิจารณาแล้วก็ดูฝึกดูนะคะฝึกดูฝึกพิจารณาใจตัวเองกายสิ่งรอบข้างสิ่งที่เข้ามากระทบอะไรอย่างเงี้ยเบนกระแสให้เร็วๆเวลามีอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเข้ามาเบนกระแสออกไป เวลาจะด่าลูกด่าผัวก็ <laughs> สวดมนต์ก่อนที่จะเอ่ยปากด่าเอ้ยจะด่าเขาแล้วดีกว่าก็สวดมนต์สวดมนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลืมการที่จะบ่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ก็ยินดีดีใจกับหลายๆท่านที่ปฏิบัติไปแล้วเห็นผลนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ